สวัสดีทักทายพี่น้อง มาพบพ้อกับสาวเตี้ยมักเว้าคือเก่ามื้อนี้ก็ได้เนาะ มีเรื่องมาเว้าอีกแล้วดิบัดนี้หันบ่แม่นเรื่องป้าสายใจดิ อันนี้เป็นเรื่องลุงดำกับป้าสี เรื่องมันก็มีอยู่ว่าจังซี่แหละพี่น้อง ลุงดำหันพอมักปิ้งเป็ดปิ้งไก่ได้อยู่หน้าบ้านเพิ่นหันกินหันโอ้ยบ่อยากพัก บัดนี้เนาะป้าสีผัดมักปลูกดอกไม้เต็มอยู่หน้าบ้านหันเหลืองอลามกินผัดหอมไปทั่วเอารถ แมงไม้แมงไรก็ตอมว่าซั่นเป็นหยังคือเป็นจังซั่นวะติ กินปิ้งเป็ดปิ้งไก่กับกินอันดอกไม้หั่นนะ มาตีกันซะแล้วบาดเนี่ยหั่น โอ้ยจะกินไผเป็นกินไผเด้อบัดนี้เด้อ ทางลุงดำผัดเครียดให้ยายป้าสีนี่หั้นนะ เจ้าคือปลูกดอกไม้กระดอกกระเดียดให้ยาย ค่อยขิวค่อยวินมันโพดพอแล้วป้าสีก็ว่าให้ลุงดำคือกัน ปิ้งไก่มึงอะนะมึงก็ปิ้งไตซุมื้อแท้ กูขิวกูนอนบ่ได้เหม็นไฟไหม้แล้วว่าสิ เอิ้นใส่กันกะๆอีพี่น้อง บาดนี้ค่อยเป็นคนกลางเนาะ ค่อยก็ยืนฟังแล้วค่อยบ่เงี่ยงได้ข่าวนี้ยืนเบิ่งแล้วว่าจะไปเป็นกรรมการพู้นแล้ว <laughs> อัน อยากใจก็อยากไปเป็นกรรมการผู้นี้แต่ย่านถูกลูกหลงอะนะก็เลยแอบๆข้างหัวคือเก่า <laughs> เด้อสิเว้าปันฟังต่อไปนี่ ลุงดำละจมว่าซิแหละ ป้าสี ดอกไม้เจ้าหั่นมันคือกลิ่นหอมคักแท้ มันฟุ้งฟิ้งไปทั่วบ้านทั่วเมืองได้นี่หั่นค่อยขิวเจ้าปลูกอิหยังกระดอกกระเดี่ยแท้ว่าซ่านลุงดำว่าอันนี้หั่น บาดนี้เนาะ ป้าสีก็ตอบขึ้นมาคือกันแหละ บักลุงดำแล้วว่า กินไฟไหม้กินเป็ดมึงอะนะมันคือกระดอกกระเดี่ยแท้กูขิว มึงเซาปิ้งเดี๋ยวนี้มึงไปปิ้งมองไหมแล้วว่า <laughs> ข้อยก็ยืนฟังข้อยก็ได้ทีแรกว่าจะไปซื้อปิ้งเป็ดน่ะนะมันหอมเนาะคิดอยากหิวข้าว <laughs> วันนี้สองคนนี่ก็วางมวยกันเนาะก็บ่กล้าไปแล้วข้อยก็ได้ ก็ยืนฟังซะก่อนแล้วเบิ่งลาดลาวเนาะ ลุงดำแล้วว่าจังซี่ล่ะพี่น้อง ยายป้าสี บ่ไหวแล้วนำกินดอกไม้เจ้านี่หั่น ข้อยเฮ็ดหยังก็บ่ได้นี่ข้อยวินเวียนนี่สิปิ้งไก่ขายก็บ่ได้ปิ้งนี่ว่าซั่นเพิ่นยากว่าซั่นแหละบ่แม่นยากดอกเพิ่นว่าหั่น ข้อยหั่นทั้งวินทั้งจามทั้งไอยามมื้อแลงก็นอนบ่ได้ เอ้า ก็แล้วแต่เจ้าแล้ว เจ้าสิวินสิเวียนอีเป็นอีหยังก็เรื่องของเจ้า เรื่องของข้อยก็คือข้อยอยากปลูกดอกไม้ข้อยมักข้อยหอม อันนี้เป็นเรื่องของข้อย เรื่องของเจ้าก็เป็นเรื่องของเจ้าเจ้าสิวินสิเวียนก็เรื่องของเจ้า บ่เกี่ยวกับข้อย ปลูกก็ปลูกอยู่เฮือนข้อยพี่แม่ข้อยบ่ได้ปลูกเฮือนเจ้า ไม่ยากหยังนำข้อยกระดอกกระเดี่ยแท้ เฮ้ย บาดนี้เนาะ คนไปคนมาเขาก็ไผ ไผเขาก็ยอมไปแหละ เออยายดอกไม้เจ้าหอมเนาะจังซั่นจังซี้ก็ว่าไป มีแต่พ่นยอง มีแต่เธอนั่นแหละตีว่าคิวนู่นนี่นั่นตีไปหมด เฮ้ยเอามาแล้วบ่ถึกทาด เฮ้ย บาดนี้เนาะลุงดำกระซูนแล้ว ยายเจ้าไปยังเจ้าก็เว้าจังซี่เจ้าสิมักบ่มักหั่นก็เรื่องของเจ้าแต่ว่าข่อยหั่นบ่มักข่อยขิวเจ้าเข้าใจบ่ยายอันนี้ หืมบาดนี้เนาะ ป้าสีก็สวนขึ้นทันทีแล้ว เขาก็ว่าเลย เอ้า <laughs> มันก็ใส่เสียงอีกติ่ง เฮ้ย บาดควนไฟหั่นนะ ลอยเข้าบ้านข่อยข่อยก็บ่เห็นสิว่าอีหยังจักเม็ด บาดที่เจ้าของอะนะก็จมเป็นตายที่ ว่าซั่นเจ้าให้เอิ้นด่ากันนะ <laughs> ข่อยว่ามวยคนนี้มันคักๆ บาดนี้เนาะป้าสีก็โตขึ้นมาอีกแล้ว อันบ่มีแต่เจ้าตี ที่จะเฮ็ดกินนั่นกินนี่ขึ้นมาได้ผู้เดียวตีคนอื่นเขาเฮ็ดบ่ได้ตีว่าซั่นละว่า บาดนี้เนาะพี่น้อง <laughs> ว่ามันสิเกิดขึ้นเลยดิ ลุงดำก็เอามือกอดเอิกแล้ว เจ้าจังไดเจ้าว่ามามึงดู ป้าสี อันกินอาหารเนี่ยหั่นถึงจะเป็นปิ้งหมูปิ้งไก่ มันก็เป็นกลิ่นของอาหารอยู่แล้ว บาดนี้ดอกไม้เจ้าหั่น มันทั้งขิวทั้งเหม็นข่อยปวดหัวนอนบ่ได้ ข่อยทั้งปิดประตูแล้ว ปิดหน้าต่างก็แล้วกลิ่นมันก็ยังเข้ามาอยู่ดี ออกมาแล้วข่อยยังปวดหัวอยู่นี่ ว่าซั้น ลุงดำตอบโต้มา บาดนี้ ป้าสีก็บ่ยอมคือกันเด้ <laughs> บาดนี้ป้าสีก็ ยิ้มเยาะหัวกิ๊กกักกิ๊กกักสิพอใจแหละ ลุงดำจ๋า ถ้ากินมันยังเข้าคือเก่าหั่น กรุณาลุงดำหั่นเฮ็ดบ้านใหม่ตัว กินมันจึงบ่เข้า ว่าซั้น บาดนี้เราก็บอกอีกเด้ คันบ่สร้างบ้านใหม่ก็ย้ายหนีไปอยู่หม้องใหม่หั่นตัว อันแนะนำไปอยู่ตีนบ้านพุ่นเด้ออยู่ไกลๆหมู่พุ่นมันจะบ่ได้กินอีหยัง เนาะ <laughs> แล้วก็เว้าประมาณนี้ล่ะ ทั้งเว้าทั้งยิ้มได้พี่น้อง อีหล่านี่ก็ยืนฟังคักแน่ <laughs> เอาอารมณ์เบิ่งดูไผสิชนะว่าซั่นข้อยก็คิดว่า นี่ป้าศรีก็ว่าขึ้นมาอีกดิ เว้าม่วนๆคือเก่านั่นล่ะ เอาจั่งซี้บ่ลุงดำ เจ้าก็ทำโตใหม่ตัว ทำโตให้ชินกับกลิ่น มันจึงได้ว่าบ่วินบ่เวียน ลุงดำก็เว้ยเครียดแฮงแล้วหน้าดำกำขึงกล้ามใหญ่อีกคนเก่าอีกพี่น้อง <laughs> ว่าสิวางมวยกันพู้นแล้ว ได้ครับป้าสี เจ้าสิปลูกจั่งใดก็ได้ สิปลูกหลายๆก็ได้ปลูกเต็มเฮือนเจ้าโลด แต่ว่าอย่าให้กลิ่นมันออกมาจากเฮือนเด้ อย่าให้มันข้ามหัวมาเด็ดขาด เพราะฉะนั้น ถูกเผาแน่นอน <laughs> แล้วก็เว้าหัวเยาะเย้ยขึ้นมาอย่างสะใจ ข้อยก็ยืนเบิ่งข้อยก็ยิ้มนำหน่อยหนึ่ง <laughs> เอาจั่งซี้ลุงดำเฮามาตกลงกันใหม่บ่ เอาจั่งซี้เจ้านั่นเซาปิ้งไก่หน้าบ้าน แล้วข้อยก็สิเซาปลูกดอกไม้คือกัน เอาบ่ บาดนี้ลุงดำก็เงียบไปคราวหนึ่งเด้พี่น้อง ก็จังว่าเราคิดหยังอยู่นี่ล่ะบ่ทันโดน แล้วก็ฮ้องโอ๊กขึ้นมาบาดหนึ่งรถข้อยจะบ่ยอมยกเลิกปิ้งหมูปิ้งไก่อีกแล้วเพราะว่ามันเป็นอาชีพของข้อย แต่เจ้าเนาะยายสี เจ้าสิเฮ็ดหยังก็ช่าง แต่ว่าข้อยหั่นสิไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน เรื่องนี้แหละเรื่องกินดอกไม้บ้านเจ้านี่ละ บาดนี้ป้าสีก็หัวยิ้มเยาะ <laughs> บาดนี้เราก็เว้าขึ้นมาอีกเด้อพี่น้อง เซิ้นเลยจ้าข้อยก็อยากฮู้คือกันนั่นแหละ ว่าผู้ใหญ่บ้านสิเว้าจั่งใดกับกินดอกไม้สัน ว่าซั้น สันบ่ได้เฮ็ดอิหยังผิดเลยสิมาว่าให้สันเรื่องใดคะให้กินดอกไม้บ่มันเหม็นมันขิวนี่ติ แล้วก็ตอบขึ้นมาอีกนะว่า แต่ปลูกดอกไม้นี่มันผิดกฎหมายข้อใดคะ อยากรู้ค่ะลุงดำเล่าว่า บาดนี้เนาะก็ฮอดคิวข่อยเลยเด้พี่น้อง <laughs> ข่อยว่านี่สองคนนี่คือบ่ยอมง่ายดอกข่อยว่า มันนี่ข่อยเปลี่ยนก่อนเด้อเปลี่ยนคีย์ก่อน <laughs> คนบาดนี้ข่อยว่าอั่นสองคนนี้คือสิบ่ยอมกันดอกผู้หนึงก็เรื่องอาชีพเนาะเราก็ลุงดำเราก็ปิ้งไก่ปิ้งเงินหมูขายเป็นประจำเนาะ บัดนี้หันป้าสีเราก็มักปลูกดอกไม้บัดนี้หัน มันมาสิลงกันได้ง่ายๆเนาะข่อยว่าสองคนนี้บ่จบกันง่ายดอกจักเป็นผู้ใดสิมาตัดสินใจให้ สุดท้ายก็เป็นผู้ใหญ่บ้านคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยว่านี่ บัดนี้ข่อยก็ฮู้มาซ้ำนี่แหละพี่น้องเพราะว่าอั่นจักเรื่องราวมันสิเป็นจังใดดอกเดี๋ยวค่อยอัปเดตค่อยเว้าไปอีกเทื่อนึงเนาะเพราะว่าหัน ข่อยก็ฮ้อนเนาะยืนตากแดดบักโดนเว้ย อุ้ย ก็เลยหนีเมื่อแหมไปมื้อหน้าพุ่นเด้อจึงสิมาอัปเดตให้ฟัง ฉะนั้นข่อยก็สิได้เมื่อก่อนเด้อค่ะ มันฮ้อนแฮงบ่ไหวพี่น้อง <laughs> เฮ้ย